สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินข้าวกับสับปะรดเด้อพี่น้อง การเบื่ออาหารของเราเรากินข้าวกับสับปะรด กินหยังก็สิแซ่บ เอาเกลือโรย แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ มาทานข้าวกับสับปะรดนำกันเด้อ กินกับสับปะรดนี่ล่ะของมันแซ่บ กับข้าวเราก็มีกินอยู่แต่มันเบื่อ มันก็แซ่บดีอยู่เด้อพี่น้องส้มๆ เปรี้ยวๆหวานๆ แกงใส่อั่นหอยเนาะ แกงเผ็ดอะนะ แกงเผ็ดใส่หอยนี่ก็แซ่บเลย แกงใส่หมูสามชั้นก็ได้ อืม ตักผิดตักถูก ตักฮอดฟงออกจากจานนะพี่น้องเอ้ย กินข้าวแนวใดจั่งกินจั่งซี้โอ้ยนั่นเห็นบ่ อืม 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 มาทานข้าวด้วยกัน เบื่อกับข้าว กินข้าวกับบักนัด อืม ออกส้มๆ อืม อืม โรยใส่เกลือ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย